ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้สั่งนะคะอุปกรณ์นะคะพี่น้องค่ะ มาเตรียมหล่อฐานนะคะพี่น้องค่ะ พระมหาจักรพรรดินะคะปางเปิดโลกนะคะทรงเครื่องนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อค่ะพี่น้อง ซอยปราบเซียน โอเค อ้าวทะเบียนรถมื้อนี้ก็ไปเล่นเล่าเอาไปเล่นฮานอยเลยเด้อพี่น้องเด้อ5443 443ค่ะพี่น้องค่ะ443ใกล้โพดวะ เอาหันเลยบ่ ทะเบียนรถนะคะขนหินขนทรายมามื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ5443
เอามาอย่างละคิวครับมันแกมาบ่ได้
แล้ว นกเขียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดอยากร่วมกะ ซื้อมาโลดก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบ่ได้เป็นว่าต้องโอนปัจจัยมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะซื้อเป็นปูนเป็นอิฐบล็อกเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งมาซื้อมาแล้วจังได๋ก็ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าทางเป็นกุฏหรือว่าศาลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิได้ใช้ปูนใช้ อิฐคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้ว่าซื้อมาบ่เสียเปล่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ทำคุณประโยชน์ทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะวัดพระอาจารย์เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างค่ะพี่น้องค่ะ กำลังพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะคอยเฮ็ดคอยสร้างไปค่ะพี่น้อง
เป็นสร้างลูกกับพวกเฮ็ดรถดำนี่รถสวิตไหล ขึ้นรถ
สร้างอยากออกกำลังมันบ่สร้าง <laughs> สร้างว่ามันสิสบายโพดพระอาจารย์
อ่ะก็อนุโมทนาบุญนำคุณโยมพรเนาะ
ค่ะสาธุ
ยังขาดปัจจุปัจจัยอีกอยู่เด้อยังบ้านละพ่อเนาะ
ค่ะ
ท่านใดอยากร่วมบริจาคหรือร่วมทำบุญก็สายบุญสายทานเนาะทางไก่ทางไก่ก็มาร่วมกันได้เนาะ อันนี้สร้างจริงทำจริงเนาะเฮ็ดจริงเนาะ
ค่ะอาจารย์ พระอาจารย์คะไก่นี่งบประมาณเท่าไหร่คะไก่
ไก่งบประมาณ 20,000 เนาะซึ่งสูง3 เมตร3 เมตร 50เนาะ
โอ้อยากได้ไปไว้ร้านทำให้เมสซี่ได้เนี่ย
20,000 บาทเนาะ
20,000นั่นบ่ค่ะเนี่ยอาจารย์ ค่ะโอ้
ค่าปั้นประมาณนั้นหมื่นค่าปั้นหมื่นอันค่าปั้นประมาณ10,000
ค่าปั้น10,000
เออ
แล้วบัดนี้ค่าอุปกรณ์
ค่าอุปกรณ์10,000
โอ้รวมเบ็ดเสร็จแล้ว
แม่นรวมเบ็ดเสร็จ
20,000
20,000 บาท
โอ้อยากได้ไปไว้
รวมค่าสีแล้วสีก็จะใช้หลายประมาณ 25,000 เนาะ
โอ้เบ็ดเสร็จเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เบ็ดเสร็จคือเรียบร้อยหมด 25,000
ค่ะไก่เนาะค่ะอาจารย์เนาะเพิ่นว่าไก่มันบ่อึดบ่อยากเด้อาจารย์เนาะ
เคลียร์มัน
เคล็ดลับเนาะเคล็ดลับ
ก็คือ สีอาจารย์ก็พ่นเองเนาะ
ค่ะ
สร้างเพิ่นขึ้นโค้งปั้นสดให้สีก็เลยพ่นเอง
โอ้ค่ะ
ออกมา ก็เป็นของผู้พัน ผู้พันอยู่สัตหีบองค์ตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
โยมคุณโยมอยู่ขอนแก่นตัวหนึ่ง
ค่ะ อ๋อบัดนี้
ซึ่งปั้นไก่กับบุเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะคุยเคลียร์หาเข้าวัดเข้าว่าอยู่เรื่อยเนาะก็ดี
โอ้ ค่ะโอ้ยอยากได้ไปไว้ร้านถ้ำให้แม่ซี่สนอก
ชาติหนึ่งพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เคยเป็นพญาไก่เด้อ
โอ้ค่ะ
สร้างมันเป็นปริศนาธรรมก็เป็นปริศนาธรรม
อ๋อค่ะบ่เฮ็ดสร้างแบบใดบ่ให้อดให้อยากเนาะอาจารย์เนาะให้มีกินไปเรื่อยๆแม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่นสร้างแต่พุทธรูปหลายก็บ่เป็นตะเบิงเด้อ
ค่ะ
สร้างสลับกันไปนำแน่
ค่ะ โอ้แต่มีเคล็ดลับเนาะอาจารย์เนาะที่มา
มีเคล็ดลับตัว
ค่ะ คือจังองค์ปู่เวทนี่ก็คือกันเนาะอาจารย์เนาะองค์ปู่เวทนี่ก็คือไว้ปราบมารโดยเฉพาะแม่นบ่คะ
ภูเวศนี่คือกันแนวบ่ดีเพราะว่าสิเป็นคุณไสยมนต์ดำต่างๆเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเพิ่นก็เป็น ปู่เวสสุวรรณที่รวยที่สุดอยู่ในโลกเนาะ
ค่ะ
ในโลกบันโลกของเฮานี่เพิ่นทรัพย์สมบัติเพิ่นก็หลาย
ค่ะ ค่ะ
สามารถบันดาลโชคบันดาลลาภเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าสิเป็นพูดผีปีศาจมันก็เป็นบริวารเพิ่นเบิดเนาะ
ค่ะ
เขาก็เป็นสิริมงคลไปอย่างหนึ่งเป็นองค์เทพเนาะสั้นจาตุมเนาะ
ค่ะอืม
แต่ว่าเพิ่นเป็นพระราชาสั้นจาตุม
ค่ะ
ปกครองพูดผีปีศาจทั้งหลายเนาะ
ค่ะโอ้
เพิ่นก็เป็นสายบุญสายทานในบวรพุทธศาสนาอีกองค์หนึ่ง
ค่ะ
เป็นเทพอีกองค์หนึ่งเนาะที่ใจดีมีเมตตาเนาะ
ค่ะโอ้ปู่เวสสุวรรณให้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่น ซึ่งองค์นี้ก็คุณญาติคุณโยมบางสามหมอเนาะมันเป็นเจ้าภาพ35,000
ค่ะ
บาทเนาะ
โอ้อันนี้35,000เนาะองค์นี้เนาะอาจารย์ค่ะ
แม่น 35,000เนาะ
ค่ะโอ้ค่ะ
แต่ว่าสิมาหนักแต่ค่ารถสันเฮามีรถส่วนตัวไปแก้มากก็สิบ่ได้แพงก็ดอเนาะ
จักตันค่ะอาจารย์เนี่ย
ตัวนี้องค์นี้3 ตันเนาะ
องค์นี้3 ตันโหมันต้องใส่รถใหญ่เลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ปูนตัน
ค่ะ
ก็รถคือโยมพรก็ไปแก้ได้
นั่นบ่ค่ะ
เพราะอาจารย์แก้มากมีแต่รถกระบะใหญ่
โอ้ค่ะ
ซึ่งมามันก็ ให้โชค2 งวดต่อเด้นี่เห็นบ่นี่หาหนึ่งงวดที่แล้วที่โทษกัน
ค่ะ โอ้ที่เบิ่งอันอยู่กระบองมันบ่ค่ะ
แม่นอยู่กระบองเพิ่นเพิ่นขึ้นในเลขกระบองเนาะ
เอางวดนี้เห็นเป็นตัวใดบ่เนาะ <laughs> อาจารย์งวดนี้
อ๋อนี่เลข5เนาะ5 ชัดถือว่าชัดเจนตะบองเพิ่นก็เป็น 1551เนาะ
ค่ะ หนึ่ง ค่ะ
นี่งวด ที่แล้วเนาะ
เพิ่นเป็นทางมหาโชคลาภโดยเฉพาะเลยเนาะค่ะเนาะ
เทพแห่งมหาโชคลาภเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เห็นอยู่ข้อเพิ่นเนาะ
ค่ะ
029เนาะ
029
แม่นขึ้นอยู่ทั้งข้อเพิ่นเนาะ
โอ้ ค่ะ
นี่ดำๆนี่เด้อ
ค่ะค่ะ
นี่ดำๆนี่
ค่ะ
นี่เลข0อยู่หน้า29
ค่ะ
029เด้อ
ค่ะเห็นอยู่ข้อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ขอน้ำปูเวทเนาะ
ค่ะ
ขึ้นไปเบิ่งใกล้ๆมันสิเป็น029เนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเลขที่งามเนาะ
ค่ะ เอานี่ละค่ะว่าพระอาจารย์ว่าเห็น029เฮาก็เอา029เลยพี่น้อง เอาน้ำผู้เพิ่น หูแก้วตาทิพย์นี่แหละค่ะพระอาจารย์เฮา
นี่เนาะนี่เนาะนี่เลข0อยู่ข้างหน้านี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลข2เลข9
ค่ะ อ๋อพี่น้องก็
ซึ่งงวดที่แล้วมันก็ออกไปเนาะซึ่งซี่เบิ่งแล้วมันได้หลายท่านก็ถือ
ค่ะ นี่ค่ะพระอาจารย์ห้าเลขหางงามๆนี่
เลข5อยู่ตรงนี้เนาะกระบองมันก็เป็น1เนาะ
ค่ะ ค่ะ
งวดมันออก1551เนาะ
ค่ะก็ได้โชคเนาะ
ได้โชคได้ลาภอยู่ดิ
ค่ะ
ข้างบนเพิ่นอาจจะให้029เนาะ
ค่ะ
ปูเพิ่นปูใหญ่เพิ่นก็ได้ก็สูง3 เมตร 50เด้อนี่
ค่ะสูงสาม
อาจารย์ยืนอยู่นี่ก็สูงใหญ่กว่าอาจารย์หลายเนาะ3 เมตร
ค่ะ
50เนาะ
ค่ะ3 เมตร 50
เป็นสีแดงสีแดงประกายทองประกายเขียวเนาะซึ่งเพิ่นสิฤทธิ์หลายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สีแดงนี่ก็สิส่งฤทธิ์สีทองเนาะประกายแดงประกายเขียวประกายทองเนาะ
ค่ะ อืม
ฤทธิ์ก็สิหลาย
ค่ะค่ะ อืม สูง เอาความสูงเพิ่นใส่นำหน่อย3 เมตร
สูง 3 เมตร 50เนาะไม่ได้บอกเลขเด้อท่านไหนอยากซื้อเบิ่งก็ซื้อเนาะ3 เมตร 50
ค่ะ อืม <laughs> ปู่เวสสุวรรณปู่มหาโชคลาภ หลวงตาเห็นเป็นตัวใดเนาะหลวงตา
สิมีอีกรุ่นหนึ่งเขียวยาวเด้อเขียวยาวบอกงามมันแต่ว่าอาจารย์ผมบ่มักอันนี้อาจารย์
ค่ะ
นาเมตตาเนาะ
โอ้
อันนี้เป็นนาพุทธนาเมตตากรุณาอุเบกขาซุ้มนาดุก็สิมีเนาะ
ค่ะ
ราคา 35,000 นาดุเป็นตาย้านก็มีแต่ว่าอาจารย์เอามีนาเมตตา นาเมตตา
เดี๋ยว
เพิ่นก็สิเป็นยักษ์ใจดีเนาะพญายักษ์ใจดี
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวบุญพาวาสนามี Pon Pharluay กับเจพาอาจารย์ลงไปเบิ่งโคราชอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ไปไว้ทางเขาล้านถ้ำเนาะอาจารย์เนาะ
สาธุ
ค่ะ
แล้วจะพาลงไปเลาะเรียนเลาะเบิ่งเนาะท่านใดอยากร่วมกัน
ค่ะ
เป็นเจ้าภาพร่วมกันได้เด้อปู่เวสสุวรรณของ
ค่ะ ค่ะ
คุณโยม Pon Pharluay เนาะเพิ่นจะไปตั้งไว้สำนักแม่ชีเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่ชี
ท่านใดสนใจอยากร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะ
แล้วก็ลุ่มน้ำโขง ค่ะ
ก็เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปเลาะเบิ่งโคราชพุ่นละ
ค่ะ
สำนักแม่ชีเนาะสององค์เนาะองค์ละหมื่นใหญ่ส่ำใดเฮาก็ไปลงไปเบิ่งเอาเนาะ
ค่ะ เนาะค่ะอาจารย์ค่ะ
องค์ละหมื่นก็สีท่ออาจารย์นี่เนาะ
ค่ะ
อาจารย์สูง2 เมตร
ค่ะ
เมตร 62เนาะ
ไก่น้อยไก่ใหญ่มีเบิดเดือน
บ้า
โอ้ย
ค่ะ
มีทั้งหมดเนาะของปั้นก็สิมีหลายอย่างแต่ว่าโยมพรเพิ่นอยากได้ปู่เวส
ค่ะ ค่ะ ค่ะอยากได้ปู่เวทเจ้าค่ะ
องค์ละ 15,000 บาทเนาะ
การ์ตูนน้อย
อยากได้ปู่เวทกับไก่นี่แหละเจ้าค่ะแนวอยากได้ค่ะ
เฮาก็จะลงไปเบิ่งเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ก็สิ
บุญพาวาสนาห่อนเนาะเพื่อมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาร่วมเนาะอาจารย์เนาะ
พาลงไปเบิ่ง แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
ไก่มาจังไหน
ผู้ใดท่านปู่เวสนั่นได้เป็นมหาเศรษฐีเด้อร่ำรวยเด้อเพิ่นเป็นเทพแห่งโชคลาภเนาะ
ค่ะ ค่ะโอ้นี่นะคะ
ร่ำรวยมั่งคั่งที่สุดในโลกนี้ในมหาจักรวาลนี้เนาะ
ผู้ใดท่านปู่เวทนี่เนาะ
แม่น
ค่ะอยากเป็นศรัทธาสร้างร่วมกับ Pon Pharluay เนาะค่ะองค์ละหมื่นเนาะอาจารย์เนาะหมื่นกว่า
องค์ละ 15,000 ตีไป
เพื่อนำเด้อเพื่อ
15,000 ซะ
เนาะองค์ละ15,000นะคะพี่น้องเด้อเพื่อเฮาไปขนมานำเนาะเพื่อไป
แม่น มันสิมีค่าใช้จ่ายมีค่าน้ำมันรถค่าหยังไปย่ำไปขนมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ รถไถฟอร์ดใหญ่ขนลงบ่ได้เด้อพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าต้องใส่เครนเหียบอย่างเดียวนี่เพราะว่าเพิ่นหนัก3
ค่ะ
ตัน
ค่ะ
เอารถไถฟอร์ดมาย่อบ่ได้รถไถดากมันเงื้อง
ค่ะ
บ่ได้ก็ได้เปรียวโทษรถเหียบเนาะ
ค่ะ
นี่ถือว่าหนัก
มายกค่ะถือว่าหนัก
พอสมควร
โอ้ฐานเพิ่นก็ต้องเฮ็ดโหถือว่าแน่นหนาเลยเด้เนาะอาจารย์เนาะ
เห็นนะมันสิมีฐานติดมาน้ำเพิ่นมาสูง
อ๋อ ค่ะ
เป็นฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้
โอ้ค่ะ
เอาก็มาว่าง
อ๋อค่ะพี่น้องคะอันนี้แอดก็อยากได้ไปไว้ให้หน้าลานถ้ำของเมซี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเจ้าภาพใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะอาจารย์เนาะถวายปู่เวทก็สิได้เป็นเศรษฐีเนาะค่ะอาจารย์เนาะสาธุขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะ
แม่นสาธุ แม่น ลำ เจริญพรเจริญสุขเจริญธรรมเด้อสาธุ
สาธุเจ้าค่ะ